โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุก คนด้วยนะครับ
Chegou a hora,
วันนี้ก็อยู่กับเมกาโลดอนเอฟนะฮะ
solta o som.
วันนี้นะฮะ ผมก็จะมาแจกโค้ด ในทางด้านของท่าปักธงนะอือ โอเคครับ ถ้าใครอยากได้ท่าปักธงนะก็ใส่โค้ดตามผมเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนในกิจกรรมสายฟรีนะว่าเขามีอะไรแจกบ้างนะ โอเคนะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็เก็บอันนี้มาแลกได้ก็ เป็นได้เป็นทางได้ของกล่องกล่องเออ กล่อง อันนี้บอกกล่องศพใช่ครับ จะเป็นทางด้านของกล่องศพนะครับ อันนี้ก็ ก็จะได้ชุด นี่ฮะ ผู้หญิง ผมเป็นสายฟรีนะผมได้แล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปนะฮะก็ เป็น หมัดนะฮะหมัดสายฟ้านะควรไปสุ่มนะครับ แล้วผมว่าผมจะไปสุ่ม น่าจะเติมต้องน่าจะเติมเมื่อ สองสามวันนี้แหละ โอเคครับทางด้านของโค้ดนะฮะแล้วผมจะขึ้นให้เลยครับหนึ่งสองสาม เป้านี่นะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดนะ โอเคครับใครใส่ได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับไปแล้ว
Chegou a hora.
คลิปหน้าผมมีโค้ดอะไรมาแจกอีกผมก็จะมาลงคลิปอีกทีนะครับไปแล้ว บ๊ายบาย
Chegou a hora, solta o som.